นิวเคลียร์ตัดสินใจขายบ้านหลังแรก ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับสาวนิวเคลียร์หรรษา ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาปิดฉากรักกับอดีตสามีอย่างดีเจเพชรจ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามแน่นอน และถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องไทก้าได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แถมมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอบอุ่นมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เป็นประจำ ทางด้านของแม่นิวเคลียร์เองหลังจากกลับมาใช้สถานะโสด ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะยิ่งทวีคูณความสวยความแซ่บขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาแฟนๆต้องร้องว้าวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวนิวเคลียร์ได้ตัดสินใจขายบ้านที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แถมยังถือโอกาสดีพาแฟนๆไปชมบรรยากาศทั้งภายนอกและภายในของบ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง ห้องนอนส่วนตัวที่ตั้งอยู่บริเวณชั้น สาม ห้องน้ำสุดหรูขนาดกว้างขวางและอุปกรณ์ครบครัน รวมถึงห้องแต่งตัวที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อสาวๆโดยเฉพาะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่นิวเคลียร์ถ่ายคลิปวิดีโอพาแฟนๆทัวร์รอบบ้าน เจ้าตัวก็มักจะพูดถึงความรู้สึกคิดถึงที่มีต่อบ้านหลังนี้อยู่เป็นระยะ พร้อมกับแนบภาพถ่ายข้าวของเล็กๆน้อยๆที่ถูกเก็บไว้ภายในกล่องพลาสติกใส และข้อความว่า All of my memory นอกจากนั้นแล้วนิวเคลียร์ได้พูดถึงความตั้งใจในอนาคตว่าอยากจะรีโนเวทบ้านหลังนี้อย่างจริงจัง ก่อนจะปล่อยขายให้กับคนที่สนใจอีกด้วย เมื่อได้กลับมา สาม ปีได้ บ้านหลังแรกจากน้ำพักน้ำแรงของเรา จะรีโนเวทขายละ ใครสนใจไหมฮะ เรียบด่วนเลย เห็นแบบนี้แล้วก็อดที่จะใจหายแทนสาวนิวเคลียร์ไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะบ้านหลังนี้สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของเจ้าตัว